คิดวาดฝันชีวิตมาไกลขนาดนี้ ชีวิตของฉันก็เหมือนเดิมทุกๆครั้ง เที่ยวและทำงาน แต่ครั้งนี้พิเศษวางแผนมาหลายปี ว่าจะขับรถมาเที่ยวที่นี่ นั่นก็คือ ดอยขุนตาล จังหวัดลำพูน
สวัสดีทุกคน
และทุกๆครั้งที่ฉันเดินทางที่แสนนาน ฉันมีความสุขกับมันทุกครั้งที่ได้เดินทาง กับชีวิตที่แสนง่ายและอบอุ่นของฉัน คลิปนี้เป็นคลิป vlog ของกิ่งฟ้าสตาร์และเพื่อนๆ
อรุณสวัสดิ์ทุกคน หน้าตาไม่ได้เลยนะคะตอนนี้อุณหภูมิหนาวมาก ก็กำลังจะออกไปกินก๋วยเตี๋ยวกันกับน้องๆค่ะ ไม่ได้ใช้กล้องฟูจิถ่าย vlog นานมาก
ลูกชิ้นปลาแล้วพูดลูกชิ้นนี่ไหม
ใช่แล้ว
ลูกชิ้นหมู
โอ้คนเยอะมาก
คนประเภท
คือระบบ 4K นะคะทุกคน เป็น 4K
เอาไม่ได้ไม่มา
เป็น 4K
สิ่งที่ฉันรอคอย นั่นก็คือ รถไฟลอดมาจากอุโมงค์ดอยขุนตาลนั่นเอง สิ่งที่ฉันอยากมาถ่ายรูป แล้วก็มาถ่ายคลิปกับมุมสวยๆที่นี่ ดอยขุนตาล มันคือไฮไลท์จุดเด่นของที่นี่ ที่อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน มันเป็นรถไฟที่ออกจากดอยขุนตาล นั่นก็คือถ้ำลอดอุโมงค์ออกมา ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น แล้วก็ว้าวตามไปด้วยทุกครั้งที่เห็นรถไฟพุ่งออกมา ทำให้ฉันมีความสุขมาก แล้วก็เก็บรูปมาฝากกับทุกคนในคลิปนี้ ได้เห็นรอยยิ้มของเพื่อน ได้พาเพื่อนเที่ยว ทุกคนล้วนมีความสุข ได้หาประสบการณ์ในชีวิตของตนเอง ซึ่งเราไม่รู้ว่าวันข้างหน้าเราจะได้เที่ยวแบบนี้กันไหม เราจะได้พบปะเจอกันแบบนี้แบบนี้อีกสักครั้งไหม ซึ่งไม่มีใครกำหนดได้ ฉันมีความสุขที่สุด อยากให้ทุกคนได้ออกมาเที่ยวแบบนี้ เมื่อฉันเห็นรถไฟพุ่งออกจากชานชาลา ฉันก็รู้สึกเหมือนกับอาชีพที่ฉันทำ จะต้องเดินทางทุกวัน ฉันเห็นแล้วฉันก็มีความสุขแล้วก็ยิ้มตามไปด้วย ข้อมูลที่นี่กันดีกว่านะทุกคน อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล เป็นอุทยานแห่งชาติที่ตั้งอยู่ในอำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน และอำเภอห้างฉัตร อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปางนั่นเอง สภาพพื้นที่เป็นป่าอุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งต้นน้ำ สามารถเดินทางโดยรถไฟมาลงที่สถานีรถไฟดอยขุนตาลได้ ซึ่งเป็นที่ตั้งอุโมงค์ขุนตาล อุโมงค์รถไฟที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนั่นเอง สร้างโดยชาวเยอรมัน ดอยขุนตาลที่นี่ยังสามารถกางเต็นท์ได้ เพื่อชมวิวพระอาทิตย์ตกดิน หรือพระอาทิตย์ขึ้นนั่นเอง เราสามารถเดินขึ้นอุทยานได้แล้วก็จะมีแผนที่ให้เราด้วยนะทุกคน หากใครสนใจก็สามารถติดต่อที่อุทยานดอยขุนตาลนะ รู้สึกได้ตลอด ให้อาหารปลาก่อน เลี้ยงปลาด้วย บรรยากาศดีมากเลยทุกคนพระอาทิตย์ตก ด้านหลัง ซึ่งตอนนี้ก็เวลา 17:30 น.กีฟ้าก็กำลังจะไปดูรถนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรถกันว่าวันนี้ไปคันไหนจ้ะ วันนี้แอบไปเที่ยวดอยขุนตาลนะคะทุกคน แล้วก็พาทุกคนไป vlog กันนิดเดียว ก็วันนี้ไปคันนี้นะคะ vlog ครั้งนี้มันแบบ จึ้งมาก แต่ว่าตอนนี้เราก็พาทุกคนมาอยู่ที่รถแล้ว กี่ฟ้าก็จะมาเช็คความเรียบร้อยเหมือนเดิมค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อุ๊ย มืด มืดมาก ขออนุญาตถ่ายนิดนึงนะคะ รถเต็มเหรอ วันนี้ก็มีแผนเดินทาง 2 ทุ่มตรง จะเจอกันไหมทุกคนวันนี้กี่ฟ้าจะเดินทางเวลา 20 นาฬิกา ลำปางไปกรุงเทพเหมือนเดิม ซึ่งวันนี้กี่ฟ้าก็มาสำรวจรถเหมือนเดิม วันนี้ก็พาทุกคนออกไปเที่ยวดอยขุนตาลที่จังหวัดลำพูนนั่นเอง ซึ่งวันนี้กี่ฟ้าก็ได้นำคลิปวิดีโอสั้นๆ หรือว่ารูปสวยๆมาฝากกับทุกคน แต่ว่าตอนนี้กี่ฟ้าจะเดินทางจากลำปางไปกรุงเทพ 2 ทุ่มตรง หวังว่าทุกคนคงจะดูถึงท้ายคลิปนะคะ แต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตเคลียร์ของก่อนนะคะ เพราะว่าจะต้องมาเช็ครถก่อนเดินทางค่ะ โอ๊ย
แม่นา
อะไร
ทำอะไร
ถ่ายคลิป ทำไมหน้ากิ่งฟ้ามันเป็นแบบ เหมือนมันไม่โฟกัสหรอหรือว่ายังไงเดี๋ยวตั้งค่าใหม่ก่อน หลายคนถามว่าจองตั๋วแบบไหน เดี๋ยวกิ่งฟ้าจะพาทุกคนมาดูในเว็บไซต์ของแบรนด์ที่กิ่งฟ้าทำนะคะ ว่าจองตั๋วแบบไหนระบบออนไลน์ยังไง เดี๋ยวกิ่งฟ้าก็จะมาพูดคุยกับทุกคนค่ะว่าเข้าไปแบบนี้อะไรยังไงนะคะ เมื่อคืนกิ่งฟ้ามาคันนี้ 91-1 วันนี้จะมี 1 เล็กกับ 1 ใหญ่ แต่ว่าวันนี้กลับเป็นป.1 ค่ะ เวลา 2 ทุ่ม คันนี้ 2 ทุ่มครึ่ง คันที่กิ่งฟ้าเห็นอยู่เนี่ยก็จะเป็น 3 ทุ่มวันนี้ คันที่กิ่งฟ้าจะไปวันนี้ก็คันนี้นะคะทุกคน วันนี้กิ่งฟ้าก็พาทุกคนไปเที่ยวดอยขุนตาล ซึ่งอุทยานแห่งชาติตรงนี้จะมีอุโมงค์รถไฟ แล้วก็มีที่ให้เราถ่ายรูปสวยๆ นั่นก็คือเป็นไฮไลท์คืออุโมงค์รถไฟที่ดอยขุนตาล เดี๋ยวกิ่งฟ้าจะมาพูดเป็นคร่าวๆให้ฟังนะ เป็นอุทยานแห่งชาติที่ตั้งอยู่ในอำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูนและอำเภอห้างฉัตรนั่นเอง ซึ่งกิ่งฟ้าก็ขับรถไปไม่ไกลนะ จากนี้ไปก็ประมาณ 30 กว่าโลได้ทุกคน สภาพพื้นที่เป็นอุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งต้นน้ำ สามารถเดินทางโดยรถไฟมาลงที่สถานีรถไฟดอยขุนตาล หรือว่าจะขับรถมาเองได้ แต่ว่าตอนที่กิ่งฟ้าขับรถขึ้นไปดอยขุนตาลเนี่ยจะแบบว่าซิกแซกนิดนึง แต่ละโค้งมันจะเป็นแบบว่ามุมทึบหรือว่ามุมมืดที่แบบว่าเราจะต้องบีบแตรตลอดให้อีกฝ่ายได้รู้ว่าเออมีรถเรามานะ กิ่งฟ้าก็รู้สึกว่าเฮ้ยตื่นเต้นมากๆเลยที่ครั้งหนึ่งฉันได้มาดอยขุนตาลแล้ว ตอนแรกมีแผนว่าอยากนั่งรถไฟกับเพื่อนจากที่สถานีรถไฟลำปางไปลงดอยขุนตาลแล้วก็ไปถ่ายรูปแล้วก็นั่งรถไฟกลับ ซึ่งเราคิดว่าเอารถไปเองมันง่ายกว่าการที่จะกลับมาทำงานให้ทันนั่นเอง เพราะว่าเราไปเที่ยวได้เราก็ต้องกลับมาทำงานได้นั่นเอง หวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปนี้กิ่งฟ้าพาทุกคนไปเที่ยว แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิป vlog หรือว่าแบบถ่ายยาวๆแบบเป็นไดอารี่ยาวๆการท่องเที่ยวของกิ่งฟ้าวันนี้ไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย เพราะว่าเราจะรวบรวมคลิปเข้ากันก็คือคลิปเที่ยวแล้วก็ทำงานเข้าเป็นเนื้อเรื่องเดียวกันหมดเลย หวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปกิ่งฟ้า มีแต่งหน้าบ้างพาไปเที่ยวบ้างบนรถบ้าง แล้วก็ไดอารี่ vlog การไปเที่ยวไปกินอะไรต่างๆ มากมายของช่องกิ่งฟ้า หวังว่าทุกคนคงจะชอบแล้วก็กดติดตามให้กิ่งฟ้าด้วยนะ วันนี้ขอตัวไปทำงานแล้วค่ะ 2 ทุ่มตรงเจอกันกิ่งฟ้าลำปางกรุงเทพนั่นเองค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ